อวแถลงความพร้อมจัดงานมหกรรมวิทย์ 64 เปิดโลกแห่งการเรียนรู้วิทย์ยุคใหม่แบบไฮบริด อพวช ขานรับนโยบาย รมว.อว เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาเยาวชนให้มีทักษะแห่งอนาคต พร้อมนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม และเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ มาใช้เป็นฐานสำคัญในการพัฒนาขับเคลื่อนประเทศ เตรียมพร้อมจัดงานไฮบริดอีเวนต์มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ผนึกกำลัง 7 ประเทศ 78 หน่วยงานพันธมิตร ร่วมโชว์ผลงานและศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ เปิดโลกแห่งการเรียนรู้วิทย์ยุคใหม่ใน 2 ช่องทาง ไร้ข้อจำกัดเวลาและสถานที่ด้วย Virtual Exhibition ในโลกออนไลน์ ผ่านทางช่องทาง www.thailandnstfat.com ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป และสัมผัสเทคโนโลยีและนวัตกรรมจริงในแบบ on ground ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 พฤศจิกายน 2564 นี้ ณ อาคาร 9 ถึง 12 Impact เมืองทองธานีค่ะ
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปีนี้นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ที่สำคัญก็คือเป็นพิเศษก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ท่านนายกรัฐมนตรีจะมามอบรางวัล Prime Minister Award นะครับ คือรางวัลของท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบให้แก่ครูวิทยาศาสตร์นะครับ หรืออาจารย์วิทยาศาสตร์ดีเด่นนะครับ ที่มาพร้อมกับโครงการวิทยาศาสตร์ดีเด่นของนักเรียนหรือของนักศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติมากนะครับและเป็นการเชิดชูบุคลากรทางวิทยาศาสตร์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะมาเองนะครับ ปีนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกับทุกๆปีที่ผ่านมาคือมีคนร่วมจัดเนี่ย70 กว่าองค์กรนะครับ แล้วก็มี ต่างประเทศด้วยนะครับ หลายประเทศนะครับ แล้วก็มี งานที่ โดดเด่นที่จะแสดงนะครับหลายชิ้นทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะที่ผมอยากจะเชิญชวนเป็นพิเศษก็คือชุดที่เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์และศิลปะนะครับ เพื่อเป็น จะแสดงให้เห็นถึง หลักคิดหรือหลักปรัชญาของกระทรวงอวที่เป็นกระทรวงที่เห็นศาสตร์ต่างๆ เป็นพหุวิทยาการและก็เป็นสหวิทยาการนะครับ เมื่อมารวมกันเข้าก็จะกลายเป็นความเข้มแข็งของประเทศชาติ ก็ ขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคนมา ชมกันนะครับ ผู้ปกครองเด็กเยาวชนนะครับ รวมทั้งที่อยู่ในสถาบันการศึกษาและไม่ได้อยู่ในสถาบันการศึกษา